เทำไมจัดเต็มขนาดนั้นเออมันมันตมงานแต่งจริงๆเหมือนมางานแต่งกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเตีมของหนังเลยเนาะซองแดงแต่งผีแล้วมันก็มีกิมมิคเรื่องของการแต่งงานในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าเขาพยายามจะทําให้มันให้มันไปกับหนังแหละแล้วก็ทำไมเธอจแต่งงานแล้วหรอฮะฉันไม่ได้สนใจเรื่องสนใจแต่เรื่องการทํางานและการศึกษาเท่านั้นแหละแต่ต้องอนุญาตผู้ใหญ่มากเลยนะตอบแบบเป็นอัวพรอัอ่ะตอบเลย ัเลยเจอกันตลอดนะเจอกันตลอดตอนคอนเสิร์ตก็เพิ่งเจอตอนไหนกขาเจอกันตลอดนะญาติผู้ใหญ่พีพีญาตผู้ใหญ่ผมก็ซีกันเจอกันบ่อยๆครับผมใช่ค,ครับากรารทำงานเป็นยังบ้างกับแบบเรื่องนี้เราสองคนเรื่องนี้ต้องให้บิวกินเลยเพราะบิวกินเขนานัดจะเหนื่อยกับพีเอเขาต้องมีแบบซีแบบว่าบู๋ต่างๆเปลี่ยนหลายลุคมากเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยพี่เป็นผีครับพี่ลอยๆนั่งๆอย่าง <S <S <อ>เดีย<อ>ว ผมว่าอย่างที่บอกไปตะกี้แหละผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นหนังที่ที่มันดูมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้เยอะมากๆเลยมันมีทั้งความแอคชั่นมันมีซีนดราม่ามมีความเป็นผีมันมีความเป็นคอมเมดี้แล้วไม่ถือว่าในในเส้นเรื่องที่เราดูมันจะพาเราไปเจอกับอะไรหลายๆอย่างที่ที่บางคนถ้าได้ดูออริจินอลแล้วมันอาจจะพอเห็นการเดินทางของเรื่องแล้วมาหนึ่งแล้วแต่สำหรับในเวอร์ชันนี้ผมว่ามันมีอะไรที่มัน บวกมีอะไรที่มันทวิสต์มีอะไรที่มันแบบถูกปรับเข้ากับบริบทที่ที่ผมว่ามันมีอะไรอีที่มันเซอร์ไพรส์อีกเยอะมากที่อยู่ในหนังที่อยากให้ทุกคนเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยทั้งตัวผมเองพีพีแล้วก็นักแสดงอื่นใช่ที่ที่ที่เราได้เห็นวันนี้แล้วเราอาจจะไปเห็นครั้งแรกในหนังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตองยุบคอเสิร์ตเลยได้ค่ะต้องจอเสิร์ตกินให้คนไทยที่ต้มีชาวต่างชาติแต่ควรจะแชร์กันเยอะมากหนูไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยพี่ นี่คือครั้งแรกของปีก็ผมว่าผมว่าเขาเป็นคนเก่งนะผมว่าเขาเป็นคนเก่งเรื่องการพลิกภาษาการพูดอะไรอย่างเงี้ยการวิธีเาเรียกว่าอะไรนะวาทศิลป์ดีอ่ะวาฒนศิลป์ดีเราเล่นเราเล่นผมว่าผมว่าใครที่ตามติดตามเขามาตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะเราก็จะเห็นถึงพัฒนาการหรือความตั้งใจของเขากับกับงานนี้จริงๆแหละแต่ว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นเขาแบบ ติดตลกติดอะไรอย่างเงี้ยชอบพูดจาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าในในการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมว่าผมแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ทุกคนที่ไปดูก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจแบบเกินร้อยของเขาอพราะว่า,ม,วามันมันมันมากกว่าที่เขามีอีกเ,เ,เขาพยายามจะพัฒนาตัวเองเขาพยายามจะทําอะไรที่ที่มันพิเศษเพื่อคนที่มาดูคอนเสิร์ตของจริงเพื่องานของจริงอะไรอย่างเงี้ยผมว่าใครเห็นก็ก็ภูมิใจแล้วก็แล้วก็แ,วกแ,วกแอบ ยิ้มไปด้วยธรรมดาเห็นเขาแบบตั้งใจทาํางานอะไรเงี้ยนั่นนา่นา,นาจะเห็นสักทีหนึ่งเ<ค> <c oughs> นาะ<ค>เคยคิด <c oughs> ว่าเขาจะได้มาถึงเป็นบคขั้นเบอร์นี้เลยผมคิดนะผมคิดตลอดของว่าผมคิดว่าเขาทําได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนว่าวันไหนที่เขาปลดล็อกตัวเองวันไหนที่เขาแบบตั้งใจอ่ะวันไหนที่เขาแบบ <c oughs> ตั้งใจอ่ะผมว่าเขาทำได้ตั้งใจอ่ะตั้งใจทำงานแหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ในสายตาหรือป่าอมีไหมมีไหมไม่อยู่ในสายตามีไหมมีไม่มีอยู่ในสายตาตลอดมีหรือไม่มีไม่มี เห็นตลอดว่าตั้งใจงานนี้ก็ก็หายเหนื่อยนะครับหายเหนื่อยแล้วก็ตั้งใจจริงครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ดีใจมากด้วยที่บิวกินก็ตั้งใจกลับมาให้สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยเขาก็ไปเคลียร์ตารางเรียนอัแสงวุ้นของเขาหลังจากที่เขากลับจากการไปเที่ยวจานวนมากมาไปเรียนไปเรียนไปเรียนอยาเข้าใจผิดไปเรียนแหมหายเหนื่อยตะกี้ยังบ่นเหนื่อยอยู่เลยในห้องก็ ลุยงานเนี่ยก็ที่ซอ้ซอมๆมาทั้งหมดก็ทบงานมาตลอดแล้วคุณชุมบ้าพีสร้างมาตรฐานใหม่ในการทำคอนเสิร์ตในเมืองไทยก็ต้องยกเครดิตให้พี่เบลมากครับผมเรื่องโปรดักชันต่างๆหรือว่าเรื่องสเตจเนี่ยก็ต้องให้ทีมโปรดักชันเลยครับผมแล้วก็อย่างตัวโชว์เนี่ยพี่ก็จะมีโชว์หลายๆดีเทลต่างๆก็จะมีความเป็นตัวพี่อยู่ในนั้นด้วยครับผมก็ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆให้ผลตอบรับดีมากครับแล้วก็คนให้ความสนใจกับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากแต่มีคนบอกว่าหลายๆโชว์พีไม่ได้คิดเองเลย ก็มีอย่างลอยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดก็ให้ส่วนเพราะว่าอยากเป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าเขาจะให้ลอยจริงเป็นยังให้ตอนขึ้นไปลอยตีลังกาสามรอบสี่รอบห้ารอบบนอากาศก็ก็เสียวๆอยู่บ้างครับแต่ว่าเป็นคนชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนเราเหมือนเราไปเล่นเครื่องเล่นรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นหวงแบบเป็นคนแบบหงก็ก็มีเกือบโอ๊กบ้างหน่อย ก็ตั้งใจตั้งใจอยากให้ทุกคนที่มาได้ได้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ได้ความประทับใจกับเราการ์หลังของกอล์ฟไในเกมมากเขาบอกว่าเขาเล่นไม่ได้แต่โมลินได้เอานายใบนายมาเป็นเกสนายใบนายเป็นแบบพี่เพื่อนๆครับผมก็ได้นายใบนายกลับมาเป็นเกสครั้งนี้คือเราก็เรารู้จักเขามาตั้งแต่ที่เราอยู่ราดาวด้วยกันเราเนาะเขาเป็นพี่ชายเขาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยพอครั้งนี้มีคอนเสิร์ตก็ตั้งใจว่าแบบอุยเป็นใครดีที่อยากจะให้แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่า ก็ยังวีเลทถึงความสัมพันธ์ของพี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไล่ในไปในมาก็เป็นเป็นช้อยส์ที่ด <unfamiliar> ีมากแล้วก็ทุกคนเต็มที่มากคือพี่ซ้อมระหว่างที่พี่ซ้อมเลยทุกคนก็มาซ้อมแยกบางคนซ้อมเจาะแยกบางคนมาซ้อมเองคือเหมือนทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มาก็ดีใจมากเขาบอกว่าพี่พีเป็นศูนย์รวมใจของชาติรวมใจของชาติได้เหรอแย่ละแย่ละกี่ต้องลงเลยอ๋อไม่ได้พูดดีๆพูดดีๆเข้าเข้าด้วยออให้ ทำรู้สึกเราทํารู้สึกทุกคนเห็นว่ากทีเป็นเลยคือเสวมของก็ดีใจดีใจที่เขาเหมือนเล็นดูเรามากกว่าครับผมในฐานะน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนหนูอยู่นาดาวก็จะมีแบบมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งพี่เขาชอบแกล้งหนูหนูก็แบบต้องไปหาพี่ชายที่แสนดีไงแล้วแบบเขาแกล้งหนูไม่หยุดไม่หย่อนแล้วถึงทุกวันนี้เขายังแกล้งหนูอยู่เลยพี่เจนะเาแกล้งเธออยู่เลยเหรอเนี่ยแล้วแบบ การนี้เขามาคอนเสิร์ตครั้งนี้แมวแล้วเนี่ยแต่ฟิลกับพี่ทอยบนเวทีก็อร์ไรสไ์เหมือนกันครับก็ตอนที่ซ้อมกันอะไรเงี้ยก็จะมีเล่นกับพี่ทอยบ้างพี่ทอยเขาจะเป็นสไตล์ของพี่ทอยอยู่แล้วพอพอมาบนเวทีกับวันรันทูจริงๆเราก็รู้สึกว่าอุ้ยพี่ทอยเขาก็มีมุมนี้เหมือนกันนี่มุมที่บอกว่าเหมือนน่ารักน่ารักแล้วก็พอเราได้แบบได้เริ่มเล่นกันด้วยแบบได้วยสนิทกันด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาเขาก็น่ารักดีดีรับ สองรอบมีน้ำตาไหลเต็มนองเวทีทั้งสองรอบเลยนะพี่จริงอยางี้แฟรู้สึกมันตื้นตันมากเหมือนกันนะก็ตื้นตันครับดีใจดีใจที่เหมือนทุกๆคนที่เรามองว่าเป็นคนพิเศษสำหรับเราที่มาอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ก็ทุกคนเต็มที่กับมันมากๆแล้วก็พอได้เห็นแฟนๆจริงจริงเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนความตั้งใจของเรามันมันเห็นผลแล้วมั้งครับเห็นแฟนๆมีความสุขเห็นแฟนๆยิ้มไปด้วยเห็นแฟนๆร้องเพลงตามไปด้วยทุกทางที่แบบออกไปแล้วเห็นเขามีความสุขเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่ตั้งใจมามัน กินภูมิใจในตัวพีพีไหมคะใช่สุดๆครับผมที่สุดเสมอมาครับฝากฝากเพลงด้วยซิงเกิลสัมภเวสี่จะมีอีบได้ครับก็เดี๋ยวฝากเพลงให้ฝากเพลงตื่นจะฝากเพลงตื่นด้วยก็เพลงนะครับในเรื่องสองนายแต่งีนะครับผมก็จะมีทั้งหมด5เพลงนะครับเดี๋ยวก็จะทยอยปล่อยมาตอนนี้มีเพลงตื่นนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะได้ฟังในทีเซอร์แล้วก็เพลงที่2องคือสัมภเวสีเพิ่งปล่อยเมื่อวานนะครับ ก็สังไปฟังกันด้เป็นทีมคู่บิวิ้นกับผมครับผมแล้วก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับผมซองแดงแต่งผีนะครับเป็นภาพยนตร์แรกของเราสองคนที่เล่นด้วยกันนะครับผมแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายครับขั่งแล้วก็ทีมงานคุณภาพอีกมากมายครบหวังว่าทุกคนจะได้ความสนุกได้ความตลกแล้วก็ได้อีกหลายๆอารมณ์หลายความรู้สึกที่มาดูหนัง่องนี้แล้วก็ได้กลับบ้านไปวันที่วันที่20 มีนาคมนี้นะครับก็อย่าลืมมาเข้าโรงหนังดูหนังกันนะ,ะนจ๊ะ